สวัสดีค่ะ เก็บมะเขือค่ะ เก็บมะเขือ ไปผัด นี่ค่ะ พอแล้วจ้ะ เอาไปผัด เห็นไหม ถ้าเราปลูกไว้เนี่ย เราอยากกินตอนไหนเราก็มาเก็บเนาะ ชีวิตดีๆ <laughs> มะเขือไข่เต่า ได้แล้ว เอาไปผัดใส่ใบโหระพา นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย หนึ่งกระทะเต็มๆ แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม อุ้ย นี่นะคะ นี่ ใครจะกินผัดมะเขือกับแม่น้อยบ้างจ๊ะ นู่นยังมีเหลืออีกนะคะ นี่ที่ต้น เดี๋ยวรอให้เขาโตอีก ก็ได้กินเรื่อยๆ เนาะ ต้นหนึ่ง นี่ ไปแล้วจ้า ไปทำกับข้าวแล้ว สวัสดีจ้า